1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4นี่มีลูกต้อยตามมาด้วยนะครับผม <laughs> ลูกต้อย ติดคนมากๆเลยครับผมติดคนมากๆเลยคนไปไหนจะตามนะครับพ่อบ้านต้องถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับผม คุณแม่บ้านขยับร่างกายพ่อบ้านก็ได้คลิปนะครับผม <laughs>
กินดินี่
นี่แหละกำลังสวยเลย นั่นแหละ
เฉาก๊วย40
แจ๋ว
บาท มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้แหละหมดแล้วมันยังไม่ยาวแล้ว9หายไปไหน10
ไม่
9กับ10หายไปไหนอ่ะ ทำไมไม่นับให้ครบ10 <laughs> แต่ว่าปีนี้ก็ฝนมาทิ้งช่วงอีกแล้วทำให้ หน่อเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผม เก่งมากๆทำได้ทุกอย่างครับผม ทำได้ทุกอย่าง อันนี้เก็บไว้ ให้เขาเป็นต้น เก็บไปสองตัดไปสอง กอแล้วอัน นี่มีลูกต้อยตามมาด้วยนะครับผม <laughs> ลูกต้อย ติดคนมากๆเลยครับผมติดคนมากๆเลยคนไปไหนจะตามนะครับนี่แม่นี่นี่นี่แม่นี่นี่นี่ อันนี้กำลังสวยเหมือนกันนี่นี่นี่ เพิ่งจะเริ่มมีครับเนาะยังไม่ค่อยเยอะครับผมเนาะนี่ธรรมดานี่โอ้โหแต่ฝนชุกๆสองหน่อแล้ว
เป็นอะไรนะ เก็บไว้เป็นอะไรนะ
นะครับ เป็นต้น เป็นลำต้นไหนดูที่1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8อ้าวแม่
วันอาทิตย์ค่อยมา
อีกสัก2 วันวันจันทร์ก็ได้นะ ยังยาวไม่เท่าไหร่เนาะเอานี้ก่อนนี่ได้สองหน่อนี้พอเอาหน่อนี้พอเนี่ย สองหน่อแม่
กำลัง วันอาทิตย์ค่อยมา
อีกสัก2 วันวันจันทร์ก็ได้นะ ยังยาวไม่เท่าไหร่เนาะเอานี้ก่อนนี่ได้สองหน่อนี้พอเอาหน่อนี้พอเนี่ย สองหน่อนะครับผมเนาะ
กำลัง
กินไม่ทันเลยครับเนาะเดี๋ยวให้คุณแม่บ้านเขา สางกอไผ่ก่อนนะครับผม นี่ แม่บ้านคนเก่งของผมคนนี้ครับผม กำลังกินเลยครับเนี่ย
ไอเคียมาดึงอันนี้ออก
ลูกสาวลูกสาวลูกสาวนะครับผมเอาช่วยคุณแม่หน่อยแล้วช่วยคุณแม่หน่อย คุณพ่อก็ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะจ้านะจ้า มีบ้านแม่บ้านคนเก่งตรงนี้แหละ
ไอเคียมาดึงอันนี้ออก
ลูกสาวลูกสาวลูกสาวนะครับผมเอาช่วยคุณแม่หน่อยแล้วช่วยคุณแม่หน่อย คุณพ่อก็ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะจ้านะจ้า มีบ้านแม่บ้านคนเก่งตรงนี้แหละ
จะนอนให้ถ่ายคลิป
<laughs> นะครับผมเนาะมีแม่บ้านขยันก็อย่างนี้แหละครับผม 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8 อ้าว มันเพิ่งกอใหม่
เหลือตั้งหลายหน่อเลยเนี่ยเหลือ
ใช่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 
4 หน่อ 5 หน่อ
รอก่อนแป๊บหนึ่งหน่อนั้นให้มัน เดี๋ยวต้องตัด ต้นเก่าออก
เหลือตั้งหลายหน่อเลยเนี่ยเหลือ
ใช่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 
4 หน่อ 5 หน่อ
รอก่อนแป๊บหนึ่งหน่อนั้นให้มัน เดี๋ยวต้องตัด ต้นเก่าออกกอนี้จะ กินไม่ทันนี่แหละกอนี้แหละได้ไปดองเลยครับเนาะ นี่แต่ว่าตัวนี้กำลังเริ่มออกนะครับผมเนาะแต่ว่ายังไม่ยาวนะครับ <laughs> มีกำลังใจหนึ่งกำลังใจนะครับผม หมูอ้วน กินอะไรก็อร่อยครับผม
เหลือตั้งหลายหน่อเลยเนี่ยเหลือ
ใช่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 
4 หน่อ 5 หน่อ
รอก่อนแป๊บหนึ่งหน่อนั้นให้มัน เดี๋ยวต้องตัด ต้นเก่าออกเก่งมากๆทำได้ทุกอย่างครับผมเนาะ ทำได้ทุกอย่าง กอนี้จะ กินไม่ทันนี่แหละกอนี้แหละได้ไปดองเลยครับเนาะ นี่แต่ว่าตัวนี้กำลังเริ่มออกนะครับผมเนาะแต่ว่ายังไม่ยาวนะครับ <laughs> มีกำลังใจหนึ่งกำลังใจนะครับผม หมูอ้วน กินอะไรก็อร่อยครับผม <laughs> พ่อบ้านต้องถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับผม คุณแม่บ้านขยับร่างกายพ่อบ้านก็ได้คลิปนะครับผม 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8อ้าว อันนี้เก็บไว้ ให้เขาเป็นต้น เก็บไปสองตัดไปสอง กอแล้วอันกอนี้จะ กินไม่ทันนี่แหละกอนี้แหละได้ไปดองเลยครับเนาะ นี่แต่ว่าตัวนี้กำลังเริ่มออกนะครับผมเนาะแต่ว่ายังไม่ยาวนะครับ โอ้โหผิด สองหน่อแล้ว
เป็นอะไรนะ เก็บไว้เป็นอะไรนะ
เป็นต้น เป็นลำต้นไหนดูที่ มันเพิ่งกอใหม่ พ่อบ้านต้องถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับผม คุณแม่บ้านขยับร่างกายพ่อบ้านก็ได้คลิปนะครับผม <laughs> เพิ่งจะเริ่มมีครับเนาะยังไม่ค่อยเยอะครับผมเนาะนี่ธรรมดานี่โอ้โหแต่ฝนชุกๆนี่แม่นี่นี่นี่แม่นี่นี่นี่ อันนี้กำลังสวยเหมือนกันนี่นี่นี่ นะครับผมเนาะ กินไม่ทันเลยครับเนาะเดี๋ยวให้คุณแม่บ้านเขา สางกอไผ่ก่อนนะครับผม นี่ แม่บ้านคนเก่งของผมคนครับผมเก่งมากๆทำได้ทุกอย่างครับผมเนาะ ทำได้ทุกอย่าง เพิ่งจะเริ่มมีครับเนาะยังไม่ค่อยเยอะครับผมเนาะนี่ธรรมดานี่โอ้โหแต่ฝนชุกๆเพิ่งจะเริ่มมีครับเนาะยังไม่ค่อยเยอะครับผมเนาะนี่ธรรมดานี่โอ้โหแต่ฝนชุก
เหลือตั้งหลายหน่อเลยเนี่ยเหลือ
ๆใช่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 
ฝั่งนี้ก็เหลือสี่หน่อ สี่หน่อห้าหน่อหกหน่อ
รอก่อนแป๊บหนึ่งหน่อนั้นให้มัน
สามหน่อ
เดี๋ยวต้องตัด ต้นเก่าออกเสียมอยู่นู่นลูกเสียมอยู่นู่น นี่ ตรงนี้ก็เริ่
เนี่ยอยากได้หน่อขนาดเนี้ยกำลังสวย
มมีแล้วครับผม นี่ แต่ว่าปีนี้ก็ฝนมาทิ้งช่วงอีกแล้วทำให้ หน่อเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผม ยาวแล้วยาวแล้ว นี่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  นี่ก็เริ่มยาวแล้วครับผม นี่แม่บ้านคนเก่ง
เคลียร์แม่ว่าเอาเสียมมาดีกว่า หน่อนั้นน่ะ
ไหนสองหน่อจะเอาเหรอมันยังไม่ยาว
เนี่ย ไม่เคลียร์จะเอาหน่อนู้น เคลียร์จะเอาหน่อนู้นเคลียร์อยากได้
หน่อใหญ่นู่นนะ
ว่ามันก็
<laughs> แล้ว9หายไปไหน10 9กับ10หายไปไหนอ่ะ ทำไมไม่นับให้ครบ10 <laughs> กำลังกินเลยครับเนี่ย โอ้โห <laughs> มีกำลังใจหนึ่งกำลังใจนะครับผม หมูอ้วน กินอะไรก็อร่อยครับผม <laughs> อันนี้เก็บไว้ ให้เขาเป็นต้น เก็บไปสองตัดไปสอง กอแล้วอัน
เฮ้ย มันน่ามาแขวนชิงช้าเลยเนาะ
วันนี้มาหาหน่อไม้หลังบ้านนะครับผมเนาะ นี่แม่นี่นี่นี่แม่นี่นี่นี่ อันนี้กำลังสวยเหมือนกันนี่นี่นี่ แล้ว9หายไปไหน10 9กับ10หายไปไหนอ่ะ ทำไมไม่นับให้ครบ10 <laughs> 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8อ้าว ก็เริ่มมีแล้ว เริ่มมีแล้วครับผม แต่ว่ายังไม่เยอะครับผม ธรรมดากรนี้ถ้าฝนตกชุกๆโอ้โห
ไปถ่ายฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเยอะ
กินไม่ทัน จะตัดหน่อไม้ก่อนครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ไอเคลียร์มาดึงอันนี้ออกลูก
ลูกสาวลูกสาวลูกสาวนะครับผมเอาช่วยคุณแม่หน่อยแล้วช่วยคุณแม่หน่อย คุณพ่อก็ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะ มีบ้านไม่บ้านคนเก่งตรงนี้แหละ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4
หน่อนั้นน่ะ
ไหนสองหน่อจะเอาเหรอมันยังไม่ยาว
เนี่ย
ไม่แกจะเอาหน่อนู้น แกจะเอาหน่อนู้นแกอยากได้
หน่อใหญ่นู่นนะ
ว่ามันก็
แม่
วันอาทิตย์ค่อยมา
ไหนมานี่ดิ
อีกสัก2 วันวันจันทร์ก็ได้นะ ยังยาวไม่เท่าไหร่เนาะเอาอันนี้ก่อนนี่ได้สองหน่อนี้พอ เอาหน่อนี้พอเนี่ย
มันกำลัง
สองหน่อ แล้ว9หายไปไหน10 9กับ10หายไปไหนอ่ะ ทำไมไม่นับให้ครบ10 <laughs> ผม
สองหน่อนี่จะเอาดีไง
อีกสัก2 วันแล้วจะยาว หน่อเดียวนู้นเดี๋ยวแม่บ้านเขากำลังสางกอเพื่อจะ เอาหน่อครับโอ้นี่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 ลืมเห็นเหมือนกันครับผมนี่ยาวแล้ว
เหลือตั้งหลายหน่อเลยเนี่ยเหลือฝั่งนี้ก็
ใช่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 
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่
สี่หน่อห้าหน่อหกหน่อมั่งสามหน่อ
รอก่อนแป๊บหนึ่งหน่อนั้นให้มัน เดี๋ยวต้องตัด ต้นเก่าออก
กินดินี่
นี่แหละกำลังสวยเลย นั่นแหละ
หอกไว้ดีคือแบบ
แจ๋ว